สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับ War Three Observe ทุกวันศุกร์ กับท่านนาวาอากาศเอกสำริดทองอินทร์ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางสนธิญาณ story ทุกช่องทางครับ สถานการณ์ ชายแดนไทยกัมพูชานะครับ ที่รัฐบาลหรือตัวแทนรัฐบาลออกมาแถลงว่า แนวโน้มเป็นไปด้วยดีเนี่ยนะครับ แต่เอาเข้าจริงๆหลังจากการประชุมทั้ง จี บี ซี และ เจ บี ซี นายกรัฐมนตรีกัมพูชา ฮุนมาเน็ต ออกมาแถลงเคลมว่าข้อตกลงนั้น อยู่ภายใต้ แผนที่หนึ่งต่อสองแสน มันจะจบลงได้ยังไง ยังไม่ได้ยินการตอบโต้ จากฝั่งรัฐบาลไทย ซึ่ง แนวโน้มแบบนี้มันไม่มีทางที่จะนำพาไปสู่ความสำเร็จได้นะครับ ในขณะที่ สหรัฐอเมริกา ก็พยายามเหลือเกินที่จะเข้ามามี บทบาทซึ่งต้องดูเลยครับว่า ในการประชุมอาเซียนนะครับ ที่มาเลเซีย ความพยายามที่จะไทย กัมพูชาเจรจาสงบศึก จะเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหน อย่าลืมนะครับงานนี้จีนไม่ได้มามีส่วนร่วมด้วย ส่วนสถานการณ์ ที่ ตะวันออกกลาง อิสราเอลประกาศผนึกเวสต์แบงก์สหรัฐ หนุน ให้ท้าย ทางด้านอิหร่านก็บอกว่า วันนี้จะสร้างนิวเคลียร์แล้ว ไม่สนใจ ยูเครน รัสเซียก็ไม่เบาครับ ยิงขีปนาวุธ ถล่ม รัสเซีย เก้าร้อยกิโลเมตร สหรัฐประกาศหนุนเต็มที่รัสเซียบอกว่าเดี๋ยวเจอกัน มัน โอ้โห ท่านผู้ชมครับ มันจะปะทุขึ้นวันไหนไม่รู้นะครับสงครามโลก แต่ประเทศเรายังอยู่กับเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญนะครับ นักการเมือง ปรากฏข่าวมาเรื่อยว่ามีส่วนยุ่งเกี่ยวสแกมเมอร์ ฟอกเงินเงินสีเทานะครับเดี๋ยวพบกับท่านนาวาอากาศเอกสมฤทธิ์ทองนิลแต่ตอนนี้ก็ เนี่ยครับขายกาแฟ อาราบิก้าเบต้าบีอร่อยครับ กาแฟสุขภาพด้วย และอย่าลืมนะครับ จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War Three นะครับหนังสือดีที่ต้องมีไว้เตรียมรับสถานการณ์
จะเกิดสงครามใหญ่ที่รุนแรงกว่าครั้งที่หนึ่งและสองรวมกัน คือครั้งที่สาม เมื่อแขกรวมตัวกัน นั่นคือสัญญาณจะรบกันแปดเดือน แล้วราบพนาศูนย์
ฟันธงกันเลยครับ คือเสริมอาวุธไปให้ เพื่อจะเปิดสงครามต่อไป
ผมรับรองครับว่าประสบการณ์ สามสิบ ปีในการศึกษาสงครามโลก ที่ท่านนาวาอากาศเอกสำริดทองอินศึกษามานั้นอยู่ในหนังสือเล่มนี้และจะเป็นประโยชน์คนไทยทุกคน
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War Three โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดย คุณสนธิญาณชื่นฤทัยในธรรม เพียง สองร้อยยี่สิบ บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหลือเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ชับซิ ดอท สโตร์ หรือโทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม หก เก้า สี่ เก้า สาม
กลับเข้าสู่รายการครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับท่านสุริยันครับ
เป็นไงฮะดูแล้วเนี่ย การเจรจา จะให้ยุติสงครามกันระหว่างไทยกัมพูชาและสหรัฐเข้ามาเป็นเจ้ากี้เจ้าการมันจะส่งผลกระทบ อะไรกับสถานการณ์บ้างครับ
ครับสำหรับเรื่องไทยกัมพูชานะครับ การกระทบกระทั่งการการประชุมแรงต่างผลว่าเป็นยังไงนั้นผมจะไม่นำเรียนนะครับ แต่ผมอยากจะให้พวกเราคนไทยนะครับ ได้จับตาจุดเดียวนะครับ จับตาจุดที่มีข่าวว่านะครับว่า เราจะประชุมอาเซียนนะครับที่กัวลาลัมเปอร์ แล้วทรัมป์จะมา พูดง่ายๆว่า มาบีบให้เรานะครับจับมือเซ็นสัญญายุติ ความขัดแย้งนะครับโดยทรัมป์จะเป็นประธานเอง ผมบอกว่าถ้าเป็นจริงและเกิดขึ้นนี่นะครับ สิ่งที่เราต้องระวังมากที่สุดก็คือว่านี่เป็นก้าวสำคัญนะครับที่สหรัฐจะกระโดดเข้ามาในกลุ่มอาเซียนอย่างเต็มที่ ถามว่าทำไมครับเพราะต่อไปนะครับต้องมาเรียนครับว่า กัมพูชานั้นไม่มีทางที่เขาจะยุติการปะทะกับเราหาเรื่องกับเรานั้นต่อไปโดยเฉพาะเรื่องดินแดนเรื่องผลประโยชน์อะไรต่างๆมากมาย ถ้าสมมุติว่านะครับ มีการกระทบกระทั่งกันนะครับแล้วสหรัฐ นะครับมาจับเราเซ็นสัญญาอย่างนี้ต่อไปเป็นว่าครับว่าถ้าเรามีการปะทะกันนี่ สหรัฐและพันธมิตรเขาจะเป็นข้ออ้างในการส่งกำลังเข้ามาที่อาเซียน อันนี้ผมอยากจะฝากฝ่ายความมั่นคงฝ่ายฝากรัฐบาลอีกไปคิดดูให้ดีนะครับ ตัวอย่างมีมาแล้วนะครับที่ฉนวนกาซานะครับ สาว่าเจรจายุติสงครามโอ้โหเป็นออกข่าวใหญ่โตเป็นน่าภูมิใจนะครับท่านผู้นำแล้วก็กล่าวที่สภาของอิสราเอล แต่ผลออกมาวันนี้ก็คือว่า ทั้งอังกฤษนะครับทั้งสหรัฐทั้งตุรกีทั้งอียิปต์ เอ๊ะอีกหลายประเทศครับ กำลังจะแย่งกันส่งกำลังทหารไปที่ฉนวนกาซาอ้างเพื่อไปยุติสงครามเพื่อไปควบคุมให้นรกกาซานั้นมีปัญหาแต่ไม่ได้ห้ามอิสราเอล ผมอยากเรียนว่า ฝ่ายความมั่นคงของรัฐบาลต้องคิดดีเรื่องนี้ให้มากๆนะครับอันนี้ผมมองข้ามขั้นไปเลยนะครับเพราะต้องมาเลยนะครับว่าเวลานี้ จีนปักหมุดที่กัมพูชาเต็มที่คือไม่ยอมให้สหรัฐมาโดยเด็ดขาด แล้วผมอยากจะฝากเป็นข้อคิดวิทยานะครับว่า ถ้าสหรัฐเข้ามาย่อมย่ำอย่างนี้มากเกินไปนะครับจะทำให้ทั้งจีนและรัสเซียนั้น เข้าไปหนุนกัมพูชาได้มากขึ้นเต็มที่ ทำเอาอะไรมาเป็นผู้หลักฐานก็ดูพม่าดิครับ แนวร่วมบางกลุ่มก็ได้รับการสนับสนุนจากทาง ซี ไอ เอ บ้างอะไรบ้างใช่ไหมครับที่ต่อต้านน่ะสุดท้ายสหรัฐกับจีนก็ทุ่มให้กับพม่าเต็มที่ ผมฝากข้อคิดไว้ข้อคิดนี้ไว้สำหรับฝ่ายความมั่นคงรัฐบาลต้องดูแลให้เรื่องนี้ให้เป็นมากๆและให้พวกเราคนไทยต้องจับตาเรื่องนี้เป็นความพิเศษอย่างอื่นผมว่ามันเล็กน้อยครับเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับก็ฝากข้อคิดไว้แค่นี้ก่อนนะครับ
ผมขออนุญาตเพิ่มเติมท่านสักนิดนะครับ สถานการณ์ของฝั่งตะวันตกเนี่ยนะครับ มันเป็นตัวอย่างที่เราจะต้องเรียนรู้ คำว่าฝั่งตะวันตกก็คือ ทางเมียนมาเนี่ยแหละครับ วันนี้นะครับรัสเซีย ส่งอาวุธ ให้กับเมียนมาอย่างเต็มที่นะครับประกาศจะสนับสนุน ตั้งโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ซึ่งนั่นหมายความว่าจะพัฒนาไปสู่ การมีอาวุธนิวเคลียร์ต่อไป เหตุผลเพราะอะไรครับ เหตุผล เพราะ ตะวันตก บีบคั้น เมียนมา อ้างว่าเป็นเผด็จการ เป็นรัฐบาลทหารบอยคอตทุกรูปแบบ
ใช่ครับใช่
เมียนมาต้อง
ใช่
เปิดทางรับจีนกับรัสเซีย
ยอมทุกอย่าง
ครับจีนกับรัสเซียเนี่ยนะครับ ต้องการเมียนมามาก เพื่ออะไรครับ เพื่อจะได้มีทาง ลงทะเล
ใช่ครับ
ที่ย่นระยะและทะลุออกไปสู่อันดามันและก็ มหาสมุทรอินเดีย
ประกาศชัดเจนเลย
นะครับ
ครับครับ
สถานการณ์ที่กัมพูชาเนี่ยใกล้เคียงกันมากครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับ ทั่วโลก กำลังบีบบังคับกัมพูชาซึ่งควรจะต้องทำในเรื่องสแกมเมอร์เนี่ยมันเลวร้ายมาก
ใช่ ครับ
สหรัฐอังกฤษออกแรงเต็มที่ไทยเองก็ต้องออกแรงแต่เหมือนว่าอะไรครับ ปัญหาที่เราตั้งข้อสงสัยกันในขณะนี้ก็คือว่า มันมีนักการเมืองไทยเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องอยู่ด้วยจำนวนมากมันถึงทำให้อีหลักอีเหลือมาโดยตลอด ดังนั้นเนี่ยนะครับ เมื่อ สถานการณ์ ของฝั่งตะวันตกเนี่ยนะครับบีบคั้นเข้าไป กัมพูชาซึ่งกำลังจะเรียกว่าย่ำแย่เนี่ยนะฮะ
ย่ำแย่ไม่มีไม่มีทางเลือก
ไม่มีทางเลือกก็จะไปเลือกจีนกับ รัสเซีย จะกระทบกับเรามากน้อยขนาดไหนก็อยู่ที่ทางการทูตของเรา
ใช่ครับครับครับ
นะครับที่ต้องเดินกับจีนและรัสเซียให้มันสอดคล้องนะครับ แต่สิ่งที่จะต้องจับตาต่อไปก็คือรัฐบาลพลัดถิ่นของสมรังสี
ใช่ครับ
ว่าสหรัฐอเมริกาและโลกตะวันตกมันมีความเห็นอย่างไร
ครับ
เพราะสถานการณ์ ระหว่างไทยกัมพูชาในวันนี้นะครับมันไม่ใช่เป็นเรื่องการกระทบ กันระหว่างสองประเทศที่ชายแดน มันเกี่ยวข้องกับสถานการณ์โลกแล้ว
ใช่ครับโยโยไปแล้วผมเรียนนำเรียนทุกท่านกับท่านทุกท่านนะครับว่า ไทยกัมพูชาคือปัญหาระดับโลกตอนนี้ก็ชัดเจนแล้วครับว่าเป็นเรื่องจริงนะครับ
ครับผม
ครับครับครับ
อ่ะที่ ยูเครนอะไรโอ้ถล่มข้ามเขต เข้าไปในรัสเซียบอกว่าลึกเก้าร้อยกิโลเมตรเลย
คือผมขอสรุปนะครับ ปัญหาระหว่าง ใช้คำว่าสงครามระหว่างรัสเซียสหรัฐ และก็นาโต้นี่ ตอนนี้มาถึงขั้นที่เรียกว่าสหรัฐกับรัสเซียประกาศสงครามมาแล้วนะครับ ขอย้ำอีกครั้งนะครับว่าสหรัฐกับรัสเซียประกาศสงครามกันแล้ว เดี๋ยวผมจะระดับระดับขั้นให้ให้ทุกท่านทราบนะครับว่า เมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับทุกคนทั้งโลกฝากความหวังว่า ผู้นำของอเมริกานะครับจะมาพบกับท่านปูตินที่ฮังการีนะครับถึงขนาดมีการกำหนดเส้นทางกำหนดที่จะมาเที่ยวบินแรงต่างมากมาย แต่ผลปรากฏว่านะครับ ยูเครนนะครับก็ได้โจมตีโรงกลั่นน้ำมันของรัสเซียนะครับทางรัสเซียก็ตอบโต้ที่ โจมตียูเครนทั่วทั่วประเทศใช้คำว่าทั่วประเทศเลยนะครับยิงไปประมาณสักเกือบพันชุดเกือบพันครั้งด้วยกันนะครับซึ่ง
พัน พันครั้งคือพันลูกนะ
เกือบพันใช่ครับซึ่งทุกท่านก็ทราบและผมก็ได้นำเรียนมาแล้วครับ ทำให้รัสเซียนี่ โมโห ครับแล้วก็ประกาศเลยว่า จะไม่เจรจากับคือเมื่อจะไม่ไม่พบกับท่านผู้นำซ้ำ การยกเลิกการเจรจาหรือพบกันระหว่างผู้นำสองสองท่านครับ เกิดจากรัสเซียเป็นคนเป็นคนริเริ่มหมดนะครับ พอสหรัฐได้ข่าวนี้ก็สหรัฐก็ประกาศเลยครับว่า ถ้าเจรจากับรัสเซียก็ถือว่าไร้ประโยชน์ ก็เพื่อว่าไม่ไม่ไม่เจรจากันโดยคือไม่มีการพบปะกันนี่เป็นขั้นตอนครับขั้นตอนต่อมา รัสเซียก็เลยประกาศเลยนะครับว่า ทดสอบ เขาเรียกว่าซ้อมรบสงครามนิวเคลียร์เต็มรูปแบบ นะครับ คำว่าซ้อมรบสงครามนิวเคลียร์ก็หมายความว่ารัสเซียก็จัดคือเมื่อเป็นการข่มชาติตะวันตกนะครับเป็นการข่มข่มชาติตะวันตก แล้วก็ซ้อมใช้ว่าทั้งทางบกก็นะครับทางเรือทางอากาศเรียบเรียบร้อยหมดนะครับทางบกเนี่ยถึงขนาดยิงขีปนาวุธเลยขีปนาวุธยาร์นะครับ จากอาร์กติกไปยังฝั่งของแปซิฟิกใช้รัศมีก็ประมาณ สองถึงสามพัน กิโลเมตรครับเป็นการใช้ขีปนาวุธข้ามทวีปนะครับ ไปลงที่คำคำชักก้านะครับแล้วก็ใช้เรือดำน้ำนะครับยิงที่ทะเลทะเลสาบแบริสนะครับแล้วก็ใช้ฝูงบินซูเก้าสิบห้านะครับทดลองบินในการ ทดลองใช้ระเบิดนิวเคลียร์นะครับ ปรากฏว่าพอรัสเซียทำเสร็จปุ๊บนะครับ สหรัฐก็ลมออกหู ก็เลยประกาศเลยว่า ต่อไปนี้ จะ ใช้สงครามเศรษฐกิจกับรัสเซียสุดๆดำเนินทุกวิถีทางที่จะไม่ให้ รัสเซียนี่สามารถที่จะผลิตเขาเรียกว่าจำหน่ายพลังงานได้นะครับ แล้วก็ให้ยูเครนนี่นะครับโจมตีโรงงานเขาเรียกว่าเป็นโรงงานผลิตดินระเบิดเพื่อกันเป็นการผลิต เขาเรียกว่าเชื้อเพลิงของขีปนาวุธทุกทุกทุกอย่างครับที่รัสเซียซึ่งมีซึ่งห่างจากยูเครนยิงไปก็ใช้จรวด Storm Shadow ของอังกฤษยิงเข้าไปนะครับ ระยะทางประมาณสักเกือบพันกิโลเมตร ปรากฏว่าสร้างความโกรธแค้นให้กับรัสเซียมากนะครับ สหรัฐก็เลยเพราะนั้นเวลานี้นะครับอยู่ในขั้นที่เรียกว่า สหรัฐนะครับ ถ้าต้องต้องมาเรียนว่าสหรัฐ อนุญาตให้ยูเครนนี่ใช้ขีปนาวุธพิสัยไกลไม่จำกัดความเร็ว ทำให้ท่านปูตินต้องประกาศต่อชาวโลกเลยนะครับว่าต่อไปนี้นะครับถ้าสหรัฐให้โทมาฮอคซึ่งซึ่งยูเครนอยากได้นี่เชิญเลย เพราะในขณะนี้นะครับชาติตะวันตกกับสหรัฐนี่ได้เลยข้ามเส้นแดงที่รัสเซียได้ขีดจำกัดไปแล้ว เพราะฉะนั้น วันนี้เราจึงพูดได้ว่าสหรัฐและรัสเซียนี่ประกาศสงครามกันแล้วโดยเปิดเผยนะครับ จับตาจากนี้ไปอีกผมให้เวลาอีกเป็นไม่เกินห้าวันนะครับ ดูที่ว่าทางรัสเซียและทางสหรัฐเนี่ยจะตอบโต้กันยังไงบ้าง แต่อันนี้ผม เมื่อสัปดาห์ก่อนผมได้นำเรียนว่า ยูเครนไปพบกับผู้นำของท่านท่านของอเมริกาที่ที่วอชิงตันนะครับ และเขาบอกว่าประสบความล้มเหลวแต่พอกลับมาถึงที่ยุโรปนะครับปรากฏว่ายุโรปก็ให้กำลังใจยกใหญ่ครับเรียก ยูเครนในประชุมที่กลุ่มชาตินาโต้ด้วยกลุ่มชาติ อี ยู ด้วยนะครับ อี ยู ก็ประกาศทุ่มเต็มที่นะครับยูเครนก็ถึงขนาดว่าจะตั้งงบประมาณทหารปีหน้านี่ เจ็ดหมื่นล้านดอลลาร์เงินก็มาจาก ขายแร่ให้ให้ทางสหรัฐบ้างนะครับแล้วก็ นาโต้ก็ลงขันบ้างพูดง่ายๆนะครับ แล้วเงินทั้งหมดนี้ก็คือต้องไปซื้ออาวุธจากทางสหรัฐเพราะฉะนั้นตอนนี้ ผมอยากจะเรียนนะครับว่า สงครามที่ยุโรปเนี่ยนะครับ ระหว่างรัสเซียนาโต้และก็สหรัฐเนี่ยครับมาถึงจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากถึงขั้นนาโต้ประกาศเองเลยนะครับว่า ต้องให้ชาวยุโรปนี่นะครับเตรียมพร้อมรับมือ กับสงครามเต็มรูปแบบถึงขนาดมีการจัดทำคู่มือแจกอะไรครับว่าต้องเตรียมยังไงบ้างเตรียมน้ำเตรียมอาหารอะไรบ้าง แต่ผมก็พูดเล่นๆนะครับ ล้าหลังไปนะครับเล่มนี้ผมเขียนมาก่อนแล้วนะครับ ผมเขียนให้กับพวกเราคนไทยมาก่อนเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ต้องไปอ่านแล้วครับเพราะว่าของเราเตรียมพร้อมหมดแล้ว เพราะฉะนั้นผมอยากเรียนว่า สงสงครามที่ยูเครนตอนนี้นะมาถึงจุด มาถึงจุดที่ว่า ต้องดูใจรัสเซีย ว่าจะตอบโต้นาชาตินาโต้อย่างไรนะครับเพราะลงแบบแต่มาขนาดนี้ที่เรียกว่าให้ยิงขีปนาวุธพิสัยไกลได้โดยไม่จำกัดความเร็วนี่ก็หมายความว่านี่คือการรบกันแล้ว นะครับ อย่าลืมนะครับว่าล่าสุดนี่นะครับ ทั้งอังกฤษทั้งชาตินาโต้ประกาศเลยนะครับว่า จะผลิตโดรนและขีปนาวุธยิงได้ สามพัน กิโลเมตรให้กับยูเครนภายในปีนี้นะครับ โอ้ เพราะนั้นการเจรจาเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องเพ้อฝันต่อไปไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นได้ และรัสเซียประกาศเลยนะครับว่าสหรัฐนี่ ไม่มีอะไรจะทำรัสเซียแล้วเหรอ ปูตินพูดเองนะครับ อย่าลืมนะครับว่าสงครามเศรษฐกิจระหว่างรัสเซียกับสหรัฐนี่ รุนแรงมากก็คือก็คือสมัย ท่านทำนะครับ อันนี้ก็ก็ฝากเป็นข้อคิดไว้ สรุปอีกครั้งหนึ่งครับว่า สงครามระหว่างรัสเซียและนาโต้สหรัฐนี่ตอนนี้สหรัฐรัสเซียประกาศประกาศรบกันแล้วนะครับ รบกันโดยเปิดเผย ซึ่งกระแสข่าวก็ทุกท่านก็คงจะทราบดี ให้จับตาอีกห้าวันนะครับ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น อันนี้ก็ขอย้ำไว้นะครับ เรื่องอื่นที่ผมว่าต้องมองเป็นเรื่องรองนะครับ ต้องมองเป็นเรื่องรองนะครับ
เอ๊ะเรื่องโทมาฮอคมันสำคัญยังไงครับศักยภาพอานุภาพมันเป็นไงถ้า
ศักยภาพก็คือว่า
ถ้ายูเครนได้มา
ยิงได้ สองพันห้าร้อย กิโลเมตรขึ้นไป
ครับ
นะครับ ติดหัวรบนิวเคลียร์ได้ ติดหัวรบได้ทุกๆชนิด ก็พูดง่ายยิงได้ทั่วประเทศรัสเซียนะพูดยังไงเข้ามาถึงเลยเข้ามาในกลางของไซบีเรียเลยเพราะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ ต้องมาดูว่าทำไมท่านปูตินถึงพูดว่าถ้าสหรัฐให้โทมาฮอคมา รัสเซียก็ไม่กลัว คำพูดนี้สะท้อนในความคิดของผู้นำรัสเซียและผู้บริหารของรัสเซียครับว่า พร้อมตอบโต้ด้วยอาวุธหนัก คืออย่าพูดเลยครับว่าว่าเป็นนิวเคลียร์ผมว่าอาจจะมีระเบิดที่น้องๆนิวเคลียร์หรืออาจจะมีโอเลนิกสักร้อยลูกยิงไปก็ได้ครับ ซึ่งตอนนี้เป็นสงครามที่แค่ว่า ทุกท่านคงนึกไม่ถึงนะครับว่าสงครามนั้น ที่ยูเครนจะมาไกลถึงขนาดนี้ อันนี้ผมขอตอบแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวท่านจะเครียดนะครับ แต่เป็นทั้งหมดนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะครับ ก็ขอสรุปแค่นี้ก่อนนะครับ
อ่ะไปที่ตะวันออกกลางครับรัฐสภายูเครนประกาศผนึก เวสต์แบงค์นะก็เหมือนกับท้าทายโลกอาหรับนะครับในขณะที่ นานาชาติก็บอกว่าต้องส่งกำลังเข้าไปที่กาซาเพื่อระงับสงคราม
นี่แหละครับ คือต้องยอมรับก่อนนะครับว่า ผลจากการที่อิสราเอลนะครับโจมตีกาตาร์เนี่ยนะครับทำให้โลกอาหรับนี่มีความนะครับว่าไม่ไม่ไม่พอใจ ทางสหรัฐกับชาติตะวันตกมากนะครับ ตอนนี้สหรัฐ ใช้การทูตเขาเรียกว่าการทูตอย่างขั้นสูงสุด ย้ำนะครับสหรัฐใช้การทูตขั้นสูงสุดที่จะดึงโลกอาหรับนี่ให้มาอยู่กับตนให้ได้นะครับเอาใจทุกอย่างส่งผู้นำผู้บริหารทั้งหลายทำก็ไปทุกอย่างเพื่อที่จะว่า ไม่ให้ ไม่ให้ทางโลกอาหรับนี่เอ็นเอียงไปทางจีนกับทางรัสเซีย พูดง่ายๆนะครับแต่ผมคิดว่าเป็นเรื่องยากก็เป็นเรื่องยากเพราะอะไรเพราะว่าสหรัฐต้องแลกด้วยการทุ่มผลประโยชน์มหาศาลเช่นว่าอาจจะให้บางประเทศของ โลกอาหรับไปลงทุนที่อเมริกาหรือทางอะไรต่างๆซึ่งอันนี้จะต้องพูดในการต่อไปนะครับแต่ข้อสำคัญก็คือว่า บทสรุปที่ชัดเจนนะคือว่าการเจรจายุติสงครามที่ฉนวนกาซานั้นถือว่าล้มเหลวไปแล้วเหตุผลว่าอิสราเอลเนี่ยครับก็โจมตีฉนวนกาซานี่เป็นร้อยครั้งนะครับแล้วมาข้อตกลงไปแต่ไม่มีเสียงตอบโต้จากทาง จากทางทางฝ่ายของสหรัฐ สหรัฐเองก็ได้ประกาศยืนยันอย่างเต็มที่นะครับว่าจะช่วยอิสราเอลอย่างเต็มที่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ และข้อสำคัญก็คือว่าอิหร่านนะครับประกาศแล้วว่าจะเดินหน้าเร่งผลิตนิวเคลียร์อย่างเต็มที่ มติสหประชาชาติหรือข้อตกลงอะไรต่างๆที่มีมาว่าห้ามอิหร่านทำพัฒนานิวเคลียร์อะไรต่างๆนั้นถือว่าหมดสิ้นไปแล้วไม่มีแล้ว
หมดเดี๋ยวนะหมดสิ้นหรือว่าไม่ฟัง
คือหมดหมดข้อจำกัดไปแล้ว ไม่ไม่มีผลบังคับใช้แล้วนะครับ
ครับ
และที่สำคัญก็คือว่า ตอนนี้นะครับ สหรัฐก็เร่งส่งอาวุธเนี่ยไปที่ ไปที่ซีเรีย แล้วสหรัฐก็เร่งดำเนินการทูตทุกรูปแบบนะครับ ที่จะไม่ให้มีสงครามหรือไม่ให้มีการปะทะเกิดขึ้น ผมอยากจะเรียนนะครับว่า สงครามที่ตะวันออกกลางนะครับมาถึงจุดที่หลายชาติต้องรบกัน เหตุผลเพราะอะไรครับเพราะว่าการที่สหรัฐ ทั้งสหรัฐก็ดีทั้งอังกฤษก็ดีจะเร่งส่งกองกำลังไปที่ฉนวนกาซาเพื่อที่จะ เพื่อจะไปควบคุมจะมายึดนะครับพูดง่ายๆนะครับก็ทำให้ทั้งตุรกีก็ดีทั้งทาง อียิปต์ก็ดีเนี่ยไม่ยอมแล้วก็ต้องหาทางเหตุผลว่าเขามีส่วนร่วมในการที่จะทำสัญญาสงบสุขเกิดขึ้น แล้วอิสราเอลก็เริ่มเปิดศึกที่โจมตีที่ เลบานอนด้วยนะครับแล้วการที่ สิ่งที่ หลายๆประเทศโดยเฉพาะ ที่ให้การช่วยเหลือชาวปาเลสไตน์หรือว่าทั้งโลกครับ คิดมาถึงก็คือว่าอิสราเอลก็ได้ออกออกกฎหมายนะครับผนวกเวสต์แบงก์มาเรียบร้อยแล้ว เพราะนั้นสงครามที่ตะวันออกกลางครับ ตอนนี้เราจับตาจุดเดียวนะครับว่าถ้าอิหร่านหรืออิสราเอลหรือนรกปูตีมีการโจมตีอะไรเกิดขึ้นครับสงครามจะบานปลายทันที เหตุผลเพราะอะไรครับเพราะว่าสหรัฐ ใช้การทูตนี่หมดแล้วนะครับเต็มที่แล้ว ถึงขนาดว่ามีข่าวว่าเดือนหน้านี่ท่าน เอ็ม บี เอส นะท่านมกุฎราชกุมารของซาอุดิอาระเบียจะไปเดินทางที่ไปพบวอชิงตันไปต่อรองนะครับพูดง่ายๆไปต่อรอง เพื่อว่าโลกอาหรับมีข้อได้เปรียบมีข้อ ว่าเป็นต่อสหรัฐเป็นอย่างยิ่งเพราะสหรัฐพลาดตรงที่ว่าไปโจมตีกาตาร์นะครับไออิสราเอลไปโจมตีกาตาร์แล้วสหรัฐก็หนุนด้วยนะครับเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญ เพราะนั้น ตะวันออกกลางนี่ครับ ขอย้ำนะครับว่า ให้เราจับตาสงครามจะปะทุอีกขึ้นเมื่อไหร่ถ้าปะทุนี่คือจะรบกันหลายชาติเลยเพราะตอนนี้หลายชาติกำลังจะ เดินหน้าเข้าไปนะครับแล้วก็เริ่มที่จะเคลื่อนกำลังเตรียมกำลังนะครับ ผมก็ไม่อยากจะพูดซ้ำนะครับว่าเมื่อสัปดาห์ก่อนผมได้ได้นำเรียนนะครับว่า ถ้าหลายๆประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นตุรกีก็ดีหรืออีกหลายๆประเทศในโลกอาหรับส่งกำลังไปที่ฉนวนกาซาก็เท่ากับว่าส่งกำลังไปปะทะกับไปเผชิญหน้ากับอิสราเอลอันนี้ก็เป็นข้อสำคัญก็ขอย้ำไว้แค่นี้ก่อนนะครับ
มันดูแบบนี้แนวโน้มสงครามโลกมันใกล้เข้ามามากเลยตอนนี้ นะ
คือถ้าพูดถึงทองคำโลกนะครับผมอยากจะเรียนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับผมได้นำเรียนว่าทองจะถึงบาทละแสนไหม ผมขอเรียนก่อนนะครับว่า ถึงแต่คงใช้เวลาหน่อย เหตุผลเพราะอะไรครับเพราะอย่าลืมนะครับว่า หนึ่งนะครับ สหรัฐก็ดำเนินวิธีการเต็มที่ที่จะให้ค่าเงินดอลลาร์นั้น เพื่อว่ายังคงมีบทบาทในตลาดโลกอย่างต่อไปนะครับกลุ่มบริกก็พยายามต่อสู้กันต่อไป ประเทศอำนาจก็กำลังตุนทองกันต่อไป ถ้าสงครามโลกเกิดเมื่อไหร่สงครามจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ครับสิ่งที่มีค่ากันมีสองอย่างคืออาหารกับทองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถึงอย่างไรทองก็คงไม่ราคาไม่ตกแต่ว่าจะถึงกลไกการตลาดปริมาณการซื้อขายจะมาแต่ต้องไปถึงแสนหรือไม่นี่คงต้องใช้เวลาพอสมควร แต่ถึงที่สุดนะครับถ้าเกิดสงครามโลกสงครามใหญ่ขึ้นมา ทองกับอาหารก็ต้องมีค่ามากที่สุดเดี๋ยวว่าจะแสนแล้วครับผมว่าสองแสนกันมาเนี่ยเหมือนกันนะครับทีนี้มาดูก่อนนะครับว่า สถานการณ์โลกเราตอนนี้นะครับที่น่าเป็นห่วงมากคือแปซิฟิกของเรานะครับกับวิกฤตไทยกัมพูชา เหตุผลว่าครั้งนี้สหรัฐเนี่ยนะครับ มั่นใจว่าสามารถที่จะ พูดง่ายว่า ตอนออกกลางคงคงจะไม่รุนแรงขึ้นแต่ผมผมผมบอกไม่แน่ กำลังเดินหน้ารุกเอเชียนะครับเพื่อปิดล้อมจีนอย่างเต็มที่เลยนะครับ ล่าสุดถึงขนาดว่ามีการเซ็นสัญญาที่จะผลิตเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์แล้วก็ระเบิดนิวเคลียร์ระหว่างออสเตรเลียกับอังกฤษด้วยนะครับแล้วก็มีเรือปะทะกันระหว่าง เครื่องบินปะทะกันระหว่างออสเตรของของออสเตรเลียกับกับของจีน แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า เกาหลีก็เร่งผลิตอาวุธ ญี่ปุ่นก็เร่งผลิตอาวุธนะครับ จีนเองนี่ออกมาต่อต้านอเมริกาทุกวันเลยนะครับจะมาโจมตีอเมริกาทุกวันว่าสิ่งที่สหรัฐทำทั้งหมดที่แปซิฟิกเนี่ยตอนนี้นะคือ ต้องการที่จะ ปิดล้อมจีนต้องการจะรุกจีนอย่างเดียวเพราะฉะนั้นจีนก็รุกเต็มที่นะครับ รุกก็คือว่าล่าสุดจีนสั่งซื้อ เรือเครื่องบินเติมน้ำมันกลางอากาศจากรัสเซียนี่ให้ส่งมอบภายสองปีนี่ยี่สิบเครื่องเลยนะครับ เพราะจีนนี่เป็นรองเป็นเป็นรองอ่าสหรัฐเรื่องของด้านอากาศยานใช่ไหมครับ แล้วท่านลองมาคิดดูนะครับว่า วิกฤตที่ยูเครนเนี่ยรัสเซียประกาศแล้วว่าจะเดินหน้าถึงขนาดว่าถ้าสหรัฐให้โทมาฮอกมาก็ไม่กลัวนะครับว่า จะยิงระเบิดที่มันหนักกว่าโทมาฮอกนะครับหนักกว่าโอเลนิก อันนี้คำตอบมีอยู่นั้นนะครับ ที่บ้านเรานะครับ สหรัฐก็พยายามได้เต็มที่ที่จะเข้ามาที่อาเซียนนะครับถึงขนาดจะ พูดง่ายบังคับนะครับ ให้ไทยกับเขมรแต่อาจจะเข้าทางเขมรมากกว่านะครับเจรจากันเรื่องการยุติสงครามต่างๆอันนี้ก็น่ากลัวซึ่งรายละเอียดผมผมก็ได้นำไปแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าสงครามโลกเนี่ยครับผมคิดว่ามองข้ามไปเลยครับ เราจะรับมือยังไงดีกว่านะครับนะครับเพราะว่าผู้นำแต่ละประเทศเขาท้ารบกันแล้วไม่คุยกันแล้วพูดง่ายๆนะครับอันนี้ก็ขอตอบคร่าวๆก่อนนะครับ
ประเทศไทยเราอ่ะก็ไม่เห็นจะขยับตัวอะไรเลย
ครับ ประเทศไทยของเรานะครับตอนนี้ทุกคนก็กำลังตื่นตัวเรื่องสแกมเมอร์เรื่องเงินอะไรต่างๆเงินนอกระบบอะไรต่างๆนะครับ ผมว่าตอนนี้ทั้งผมก็ดีทั้งท่านสนธิญาณก็ดีและแม้พี่น้องผู้เราผู้เราคนไทยก็ดีนะครับ คงจะได้ข้อคิดเหมือนกันนะครับว่า เงินสแกมเมอร์เงินจากสีเทาเนี่ยนะครับไม่ได้เป็นหมื่นล้านเป็นแสนล้านเนี่ยนะครับ ไม่รู้ไปอยู่ที่ใครบ้างหรือมีการเกี่ยวโยงเกี่ยวข้องอะไรกันต่างๆมากมายหรือเปล่านี่ผมไม่ทราบได้ แต่ถ้าเป็นจริงเนี่ยผมว่านะเงินจำนวนนี้นะครับ เราสามารถจะยึดมาจ่ายเป็นค่าเทอมของคุกครอบครัวของโรงเรียน ทั้งประถมมัธยมได้ทั่วประเทศไทย สิบกว่าล้านคนนี่นะครับ ล้างหนี้คนไทยได้นะครับ เป็นไปได้ไหมครับว่าที่เราลำบากที่เรายากจนทุกวันนี้ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเงินสีเทานี่แหละครับมีส่วนมาฉุดมาล้างมาอะไรต่างๆมากมายหรือเปล่าอันนี้ผมฝากเป็นข้อคิดไว้นะครับ แต่สิ่งที่ผมอยากจะเรียนนะครับก็คือว่า โลกของเราตอนนี้เนี่ยไม่ปกติ นะครับ ผมก็ สุดฝีมือนะครับช่วยได้แค่เอกสาร คิดไกลถึงอาจจะตั้งมูลนิธิอะไรช่วยเหลือสงครามโลกก็คงอยู่อีกไกลนะครับเพราะว่ายอดหนังสือยัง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 ได้ไม่เต็มที่ แต่อยากจะบอกพวกเรานะครับว่า ปัญหาของประเทศเราในขณะนี้นะครับ เราได้รับผลกระทบจากสงคราม ดูสิครับ ไทยกัมพูชาก็เรารับผลกระทบก็คือสงครามก็คือการปะทะกันแล้วมหาอำนาจก็กระโดดเข้ามาใช่ไหมครับ ส่วนจุดอื่นๆของโลกก็ไม่ได้พูดถึงนะครับอันนี้ส่งผลต่อเรามาเต็มที่แล้วทั้งสงครามเศรษฐกิจทั้งระบบค่าเงินแรงต่างการทุนทอนต่างๆซึ่งผมจะไม่พูดในรายละเอียด เพราะฉะนั้นผมคิดว่า ถึงวันที่เราต้องคนต้องตื่นตัว เราคือเจ้าของประเทศที่แท้จริงนะครับไม่มีใครคนที่ทุจริตคอร์รัปชันกอบโกยนี่เป็นเจ้าของประเทศอัน คนถ้าลงกอบโกยครับสักวันหนึ่งเขาก็ขายชาติได้ครับไม่ภักดีกับบ้านเมืองแล้วครับ เราคนไทยนะครับ ส่วนรวมต้องเป็นผู้รับชะตากรรมเพราะฉะนั้นเราต้องร่วมมือกันครับช่วยกันกอบกู้ช่วยกันฝ่าฟันมาได้และ ต้องผ่าวิกฤตของสงครามให้ได้นะครับที่จะไปไปอย่างผู้ชนะ ผมก็พูดแค่นี้นะครับเพราะว่ารายละเอียดต่างท่านก็ทราบหมดแล้วนะครับ ก็แค่นี้นะครับ
วันนี้เดือดมากครับท่านนาวาอากาศเอกสำริดเลยครับ ผมเรียนท่านผู้ชมนะครับ คนที่ติดตามข่าวสารต่างประเทศทั้งหมดเนี่ยนะครับ ล้วนไม่สบายใจทั้งสิ้น แต่เป็นเรื่องน่าแปลกใจนะครับรัฐบาลไทยทุกชุดให้ความสำคัญ กับสถานการณ์สากลสถานการณ์สงครามที่กำลังเรียกว่าก่อตัวขึ้นทั่วทั้งโลกนะเราไม่ได้คิดเตรียมการอะไรกันเลยนะครับ ไม่ได้ประชดประชันเราคิดเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญ นะเราวังวนอยู่เรื่องต้องการที่จะกระทบกระเทือนสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับนี่สำหรับไอ้พรรคฝ่ายค้านไอ้พรรครัฐบาลนะครับก็เล่นเกมกันอย่างเต็มที่นะครับ และไม่รู้ว่ามีใคร ที่ เกี่ยวข้องกับสีเทา จำนวนมากน้อยขนาดไหนนะครับอยู่ในรัฐบาล แล้วก็ไม่ใช่ว่ารัฐบาลชุดนี้เฉพาะรัฐบาลคุณอนุทินเนี่ยทุกรัฐบาลขึ้นมามันก็จะเกี่ยวข้องกับพวกนี้ เพราะพวกนี้เข้าไปอยู่ในพื้นฐานของการเลือกตั้ง ระบบประชาธิปไตยที่พวกนี้อ้างถึงอันนี้เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงสำหรับประเทศเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณท่านมากนะครับแล้วก็ขออนุญาตลาท่านผู้ชมเลยครับกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนเรา
สวัสดีครับ
ช่วยเราเถอะครับให้เราเข้มแข็งอยู่ได้ช่วงนี้นะครับโฆษณาจากต่างประเทศราคาตกหน่อยขอบพระคุณครับ